เออนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มาเร็วมาเร็วมาพี่เร็ว มาได้ไหมล่ะ มาเร็วมา ไปแล้วไปแล้ว เป็นหนุ่มแล้วเอื้อนนะเอื้อนนะเพิ่นขี่เล่นได้พี่น้องเอ้ยนี่ เอื้อนนะ เจ้าเสือเสือลูก เอื้อนนะ เบิ่งขี้อ้อนคัก เอ้ยไปไหนไปไหนหือ เพื่อนน่ะเพื่อนน่ะมึนมึนคักเด้อพี่น้องเอ้ยเทิงหลังคานี่ไล่กันว่าซั่น กับหมู่เพิ่นน่ะเฮือน เฮือน เอ้ยเฮือนน่ะเฮือนน่ะ หือเมียว เมียวเฮือนน่ะเพิ่นมักเฮือนน่ะเฮือนน่ะ เฮือนน่ะมึนหลายเฮือน มึนหลาย เฮือนน่ะ ขี้อ้อนเด้อพี่น้องเอ้ย ขี้อ้อนคัก เมียว เมียว อืมน้องไปไหนลูกอืม น้องสีส้มๆไปไหนเอ่ย มึนคักพี่น้องเอ้ยบ่อยากพากเลย อืมเพิ่นมึนแต่ว่าก็ดีอยู่ให้บายอยู่เบิ่งแน่พุ่นน่ะ ไปไปพุ่น เดินเดิน <laughs> ดาริ่ง เพิ่น <laughs> ไปแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> เออไปแล้วไปแล้วว่านี่เฮือนน่ะเฮือนน่ะเพิ่นขี้อ้อนคัก